อ่ะเร็ว
สวัสดีครับ มื้อนี้มาสวนมากับลูกสาวหล่า สิพาไปตัดหน่อไม้มื้อนี้สิเฮ็ดแกงหน่อไม้สู่กันกิน เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวมานี่ก่อน เอาหัวสิงไคก่อนดับแรกเอาหัวสิงไคก่อนนี่
จ๋า
อยู่ในสวนเฮามีหยังแหน่นี่เบิ่งนี่หัวสิงไค แนวประกอบ องค์ประกอบเด้อนี่เด้อ นี่แหละครับอยู่ในสวนนี่ บ่ต้องไปหาไกลบ่ได้ซื้อจักบาทเดี๋ยวลูกเดี๋ยวพอตัดให้ก่อนอย่าบอกจังหน่อย นี่ก็ขวนหน่อย มุ่นพอให้มา
ใส่ไปใส่
มาพี่น้องน้ำมาได้ตะไคร้แล้ว มื้อนี้แกงหน่อไม้นี่ ในสวนนี่มีทุกอย่าง พี่มาพี่
ไม่
เดี๋ยวจะมาลูกเอ้ยมันสิบาดมือ
ว่าบา
นี่ ลูกสาวหลา นี่ กอไผ่ที่ปลูกไว้นี่ ปลูกไว้แล้วนี่2 ปีกว่าพี่น้องมาเบิ่งเด้อพอได้กินอยู่เด้ มันว่าธรรมดาเด้นี่หน่อไม้สิสับให้เบิ่ง นี่ เอาใส่กระตาให้ลูกหลานี่ นี่หน่อหนึ่ง
หมดอด หมดอด
นี่ครับตรงนี้ขวนหน่อย ใส่ง่ายกว่าเสียม นี่พี่น้อง นี่หน่อหนึ่ง แกงมื้อนี้ ได้เห็ดเพาะมาพร้อม หน่องามๆครับนี่หน่อไม้เสียงไผ่ ลำมันนี่เฮ็ดประโยชน์ได้ครับเฮ็ด เตียงพร้อมเฮ็ดเตียงก็ได้ ให้มันหลายกว่านี้ก่อนนะครับสิเฮ็ดคอกไก่ในอนาคต เอาลูกมาพี่มาพี่ลูกเร็ว
จ๋าหมดมันหลาย
นี่หน่อหนึ่งอีกพี่น้องเอ้ย วืดบ่อยากแล้ว เนี่ยอยู่เนี่ยกินนี่ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับ นี่ เฮ็ดให้ลูกเต้าเบิ่งเขาก็สิเกิด
พอหมดคันไฟกัด
เบิ่งเนี่ยหน่อนี่กำลังนี่ มันแรงหลายพี่น้องมดมันจ่อ นะครับมันหอนอมันหมดมันก็อยากกินน้ำหวานกันเนี่ย
อ่ะเจ็บ
ซุนี้พันธุ์ใหญ่พุ่นละ ให้มันเป็นลำเนี่ยขันมาประทันก็ได้
แสบแสบแสบพ่อแสบแสบ
เสียอีหยังล่ะลูก
หมดมันตอด
อ๋อนี่ กระแดงเมิดครับพี่น้อง
หมด พ่อจ๋าหมดมันตอด
หมดกัดมัน เอามาลูกมา
เจ็บ
เมิดแล้วพี่น้อง
พ่อเจ็บ พ่อเจ็บเจ็บ
ท่านี่ก็กำลังเป็นตูมอยู่มันไหนใหญ่ ครับมันกำลังเป็นนอตูมๆอยู่
มันจ๋า
ไป
มัน
นี่แหละครับพี่น้องอยู่สวนอยู่หัวอยู่สวนนี่มีอยู่3กอ
จ๋า
แต่ว่าอยู่ฝั่งพุ่นมีอยู่นอยาวๆอยู่เอาไว้ให้เป็นลำแน่
ปลานี่ยังนี่
นะครับ เอามาลูกมาทางนี้มาทางนี้
โอ๊ะบาดมือเว้ย
มาพาพี่น้องเมืองสวนเฮานำ นี่แหละที่ก่อไว้ครับพี่น้องแต่เฮ็ดมาน่ะ
เอ้ย
บ่เฮ็ดมือเดียวได้ครับนี่ มันมือเดียวเฮ็ดมาโดนแล้ว เนี่ย สิว่าเบิ่งบักบวบป่าที่นี่ เดี๋ยวต่อไปบักบวบมันหัวก็ปลูกนะครับโอ้ยแกงหน่อไม้ใส่บักบวบ อันนี้บักเขียบทางนี้ก็มีครับ อันนี้ก็ บักบวบหอม นี่ครับใส่หัวสปริงเกอร์ไว้ตั้งเวลาไว้นะครับ บักพร้าวนี่แดดมันแห้งหลาย ผมก็ เอาบักพร้าวแห้งละงาบักพร้าวแห้งมา มุ่งไว้เพราะบ่ให้มัน แดดเผามันหลายครับมันเหี่ยวมันเฉา แดดร้อนแห้ง อันนี้ก็ต้นบักลำไยครับพี่น้อง ต้นบักลำไยพันธุ์อีดอ คิดว่าอีกประมาณปีหน้าก็น่าสิ เพิ่นสิดอของเพิ่นนี่ดอก <laughs> ตอนนี้แม่งเหลี่ยมยองเอา เหลือแตะกร้าง <laughs> บ่เป็นหยังครับให้มันเป็นธรรมชาติไว้ ตัวนี้ก็เป็นสวนครัวครับนี่ สวนครัวปลาคานะครับ มีคา แล้วก็มีผักแป้นครับผักกุ้ยช่ายนะภาษาไทยเพิ่นว่าผักกุ้ยช่าย แล้วก็มีปลูกบักแข้งแน่บักแข้งบ่มีหนามครับตัวนี้ บักแข้งนี่พอได้ซุป มันกินได้หมดปีครับแต่มันเป็นหน่วยแต่มันติดแล้วบ่มีตายครับมันทนแรง นะครับ อันนี้ก็บักมี่ครับพี่น้อง ต้นตั้งแต่พุ่นละปลูกพร้อมกันกับทุเรียน เนี่ย กำลังจอหน่วยอีกหน่วยหนึงนี่คือสิได้กินอยู่ได้กินหน่วยหนึงแล้วมีอยู่8บัว โอ้หวานกรอบครับดูดิจักพันธุ์อิหยังดอกผมซื้อมาจากปากช่อง อันนี้พี่น้องว่าทางนี้ มาที่นี่ส่วนประกอบมันว่าครับได้ตะไคร้แล้วมันว่าได้หน่อไม้แล้วเนาะ ได้ตะไคร้หน่อไม้แล้ว นี่ครับ ผักขาอยู่ข้างเฮียนหน่อยนี่ครับ เฮ็ดกับข้าวได้เลยนะครับเห็นมีทุกอย่างอยู่เฮียนนี่ครับ เก็บผักขาอยู่นี่อยู่สวนเฮาเอง
มันงามเลยนี่พอ
โอเคเดี๋ยวจะพาลูกจะพาเก็บมันสิปักมือให้ท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งก่อนพี่น้องเพิ่นเบิ่งก่อนว่าสวนเฮามีหยังแหน่ ที่ว่าสวนพอเพียงเฮานี่สวนที่ว่าเฮ็ดเตรียมไว้ ในอนาคตนี่ มาที่นี่มาพี่น้ององค์ประกอบที่สำคัญที่สุด มาทางนี้ อันนี้บ่แม่นเด้อครับ <laughs> เพิ่นแกงสร้างใส่ยอดย่างนะครับนี่ปลูกเนี่ยลูกสาวน้อยนี่ล่ะเป็นคนปลูกเนี่ยเพิ่นเป็นที่ระลึกเพิ่น หนูจะเติบโตเหมือนต้นยาง อันนี้ของพ่อปลูกอันนั้นลูกสาวน้อยปลูก นี่ครับ ให้ไรมันจะมองนี้พี่น้อง
เออ ไว้ใจหนูแน่
มีสวนเนี่ยทำมาลูกมาอย่างมามีสวนต้องมียานางครับนี่องค์ประกอบของแกงหน่อไม้คือ มียานางครับ
ไว้มือพอระวังมันแดง
เนี่ยครับในสวนนี่มีมัดยานางครับยานางตรงนี้นะครับ
เต็มโอ้ พอระวังนี่เห็นบ่
มีกอหน่อไม้ตรงนี้ครับระวัง
โอ้
ตัวมดแดงเข้ามาเฮ็ดห้างลูกใบมันใหญ่เขาประกอบง่าย
อุ้ยขาวโจโปกเลย
นี่ครับมียานางอยู่หัวพร้อม
แม่ขาวโจโปเลย
อันนี้ครับนี่หน่อไม้ อีกสี่กอข้างนี้ครับเนี่ย แรงหลาย แห้งหมดอรดครับพี่น้องครับ
ว่า
<laughs> นี่ครับ ทางนี้ก็มีคือกัน นี่ครับ หน่อไม้ ก็ได้เป็นโฮมนะครับ
โอ้โห
พี่น้อง
พ่อจ๋า
เดี๋ยวสิแกงหน่อไม้มื้อแลงครับ สิแกงหน่อไม้ พาลูกพาเมียกินแกงหน่อไม้มื้อนี้ ของสวนเจ้าของครับ
พ่อเอายัง
นี่ถ้ามันไปซื้อเขาเจ้าก็กิโลเท่าไหร่นี่ กิโลละ 50 บาท ส่ำนี้ก็พอนี่ ผัวเมียเดียวลูกน้อยกินยามมื้อแลงครับ
พ่อ นี่มัน
เอาอีกบ่ลูกนี่ เอาอีกหน่อหนึ่งมานี่
เออ เอาอีก
มีหน่อเงาซะเนาะ
โอ้ย ใหญ่
ใหญ่ ใหญ่บ่ ใหญ่เอาเลยเนาะ โอเคครับ เอา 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 เอา
ระวังหน่อนี่หักเลย
<laughs> ว่าสามารถลูกมันเป็นแหนงมันเนี่ย ครับ แค่นี้ก็น่าจะ โอ้ หม้อบักใหญ่พุ่นละ กินได้ฮอดมื้ออื่นเช้าพุ่นละ คือ
หนักๆ
นะครับพี่น้อง เออ นี่ละ คือนี่ละธรรมชาติของสวนครับ ที่นี่คือความภูมิใจครับนี่ โอเคแล้วพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิไปเตรียมตัวปอกหน่อไม้ล้วนคั้นน้ำยานางก่อนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ